สวัสดีครับวันนี้เทพาเลาะ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขุดสระต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องมา ขุดเพิ่มอีกวันหนึ่งครับ ความลึกสองเมตรห้าสิบครับ เนื่องจากว่า ข้างล่างนี่ครับ เป็นดินเหนียว ดินดานครับดินแข็ง เบื้องต้นก็ลอกขึ้นมาประมาณสองเมตรห้าสิบ นี่คันเล็กแต่จิ๋วครับพี่น้อง เพื่อที่มาถมพื้นที่แถวนี้นะครับนี่ เพื่อปลูกบ้านปลูกเรือน ฝั่งนี้ก็ ถมปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปปลูกผักปลูกอะไรครับ รถถอยดินเราครับมีด้วยกันหนึ่งสองสามสี่ห้าคันด้วยกันครับ ทีมงานมาตรฐานครับ เสียเบนครับ เราชมกันไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ อืม มีสระไว้ครับหลังจากขุดสระแล้วก็ มีแผนว่าจะขุดบาดาลครับ สระลูกไม่ใหญ่ครับ ปานกลาง ในเนื้อที่ หนึ่งไร่นะครับ ความกว้างของสระก็คืออยู่ที่สิบสองเมตรยาวสิบแปดเมตรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ ช่วยกันทำมาหากินครับ ผมคือเจ้าของที่ครับผม โน่นครับแม่บ้านเป็นคนจ่ายตั๋ว ดินสวยครับดินสวย อ่ะ โอ้รถ ดูฝั่งนี้ครับรถแรงครับ อีกฝั่งหนึ่งน้ำแล้วครับอ่ามาดู เป็นการทอยดินนะครับ ทอยดิน นี่ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ดินเหนียวอาจจะติดกระบะบ้างนี่นะครับแต่ไม่เยอะครับ มาบ้างนี้มั่งนี่ รุ่นปูครับ จกเข้าไป อ่าจบแล้วครับ อืม ทีมงานมาตรฐานครับ เจาะเข้าไปครับ นี่เขาไถกันไปครับทีมงาน อ้าวดัน เจ้าคูโบต้าครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถโดยช่วยกันครับพี่น้อง ดันออกไปข้างนอก อืม โอเคเลยครับ ดูกระแสไปก่อนครับไปเลยครับดันดิน อืม อันนี้เบิร์มก็ประมาณสองเมตรครับเบิร์ม แต่ว่าเดี๋ยว จะผมก็จะมากด มาแต่งเอาครับ ความ slope ก็ ประมาณสิบห้าองศาหรือว่าสิบองศานี่นะครับ เพราะว่า เราต้องการดินนะครับ เดี๋ยวหน้างานก็เป็นใจให้ด้วยครับว่าขุดไปแล้ว หนึ่งเมตรแรกอาจจะเป็นดินร่วนนะครับหลังจากนั้นมาก็เป็นดินสามชั้นครับพี่น้อง รู้จักเงินงานดินสามชั้น ดินสามชั้นไม่ใช่ดินหมูครับนี่เห็นไหมครับ slope ล่าง จะเป็นดินเหนียว คนกด นี่ชั้นที่สอง ดินเหนียว นี่ชั้นแรกครับ ดินสวยๆขุดง่าย จบง่ายครับเดี๋ยวดูครับ ดูครับไม่ค่อยดูนะครับมีโคตกตัก นี่ครับเห็นไหมครับตักแล้วครับ อืม เอาครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าให้ดูครับว่า จะถ่ายทำให้จนจนเสร็จงานครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ